เมื่อกี้เห็นอะไรแล้วมันก็บอกว่าข้างบนน่ะเห็นคนห้อยหัวลงมา
โอ้ย
แล้วมันก็แบบมึงเรื่องจริงปะเนี่ยแล้วมันบอกว่าจริงมึงไม่เห็นหรอห้อยหัวแลบลิ้นน่ะ
สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมใส่หูฟังทำไมแต่ไม่รู้แต่วันนี้ผม F Pongpitak อะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมก็อยากจะทำธีมเป็นกลางคืนนะแต่ตอนอัดมาเป็นกลางวันก็ช่างแม่งแล้วกันนะคุณผู้ชมและวันนี้นะครับผมอยู่ในธีมแบบนี้ที่ห่างหายกันไปนานมากนั่นก็คือรายการเล่าเรื่องผีครับเฮ้ยคุณผู้ชมนี่คือเรากลับมาในรอบหนึ่งเดือนเลยนะเพราะว่าในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมไปเจอเว็บเว็บหนึ่งมานะครับมันเป็นเกี่ยวกับว่าการรวบรวมเรื่องผีอะไรเงี้ยผมก็เลยมาแยก อี พี ทำใช่ไหมแต่ทีนี้คือช่วงเดือนที่ผ่านมาผมแบบเวลาการทำงาน YouTube น้อยมากเพราะว่าด้วยงานนอกงานช่วยแฟนหรือแม้แต่งานในบ้านอะไรก็แต่คือมันเยอะมากเว้ยคุณผู้ชมและด้วยอีกอย่างนึงที่สำคัญเลยคือก็ยังเสียหุ้นอยู่ดี แต่วันนี้นะครับเราพร้อมกลับมา comeback แล้วและเราจะคุยกับคุณผู้ชมทางบ้านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมเอ้ยถ้าสังเกตนะ อี พี ที่ผ่านมาจะแบบว่ามีคนรู้จักผมหรือแบบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่นี่คือเป็นคนจากทางบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็ไม่รู้เลยด้วยว่าคนจากทางบ้านเนี่ยเขาจะเล่าเป็นยังไงนะอันนี้ก็แบบว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เหมือนกันแต่เพื่อคุณผู้ชมผมจะทำให้ดีที่สุดเลยครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะฮะว่าน้องเขาชื่ออะไรยังไงแล้วก็เขาเนี่ยจะมีเรื่องผีมาเล่าหลอนแค่ไหนเอาเป็นว่าก่อนที่จะไปเข้าคลิปกันต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยโอเคถ้าพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ ปู ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับอ่าเสียงใสวัยทีนเลยชื่ออะไรคะลูก
ชื่อหวานค่ะ
อ่าโอ้โหเสียงใสขนาดนี้หนูอายุเกินสิบแปดหรือยังคะเนี่ย
ยังค่ะ
อ่ายังโอเคน้องน้ำหวานสิ่งที่เกริ่นมาเนี่ยมีทั้งหมดสี่เรื่องด้วยกันน้องน้ำหวานจะเริ่มจากเรื่องไหนก่อนฮะ
เริ่มจากเรื่องไหนก่อนที่ทำใจยากมากเลยพี่เพราะว่าแต่ละเรื่องที่หนูเขียนไปอ่ะคือมันสุดจริงๆอ่ะ
อ่าเอางี้งั้นไล่ทีละเรื่องเอาตั้งแต่เรื่องแรกเลยดีกว่าผีที่ตึกแบล็กแมนอันนี้พี่ถามก่อนตึกแบล็กแมนคืออะไรพี่ไม่เข้าใจเพราะว่าพี่ไม่ได้ไปพัทยา
เดี๋ยวอธิบายย่อๆให้ละกันค่ะตึกแบ็กแมนเมื่อก่อนค่ะเป็นตึกสถานบันเทิงค่ะที่คนสมัยก่อนเขาชอบไปเที่ยวกันถ้าสมัยนี้ก็อารมณ์แบบผับเป็นคลับอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วมันเกิดเอ่ออุบัติเหตุขึ้นโดยการที่ไฟฟ้าลัดวงจรค่ะแล้วมันก็เกิดไฟไหม้
ถ้าให้พูดนี่คือเป็น
ค่ะ
feel อารมณ์ซานติก้าผับในกรุงเทพป่ะ
อารมณ์ประมาณนั้นค่ะแต่คือมันเป็นแนวปราสาทเลยอะคือมันมีหลายชั้นมากอะแล้วมีทั้งชั้นใต้ดินชั้นดาดฟ้าค่ะ
อื ม อุ้ย อ่าแล้วแล้วแล้วปัจจุบันนี้สถานที่อย่างนี้ยังเปิดใช้บริการอยู่ไหมหรือว่าปิดตายไปแล้ว
ปิดค่ะแต่ไม่ตายค่ะปิดร้างอะค่ะแล้ว
โอ้
อะเขาเอาค้างคาวไปปล่อยอะค่ะเขาก็เลยเรียกตึกนี้ว่าเป็นตึกแบทแมน
อืมอ่ะและเรื่องที่จะเล่าเกี่ยวกับตึกนี้คืออะไรยังไงเนี่ยลองพูดให้ฟังสิ
โอเคค่ะก็คือตึกเนี้ยหนูต้องพูดก่อนว่าหนูอะเคยไปทั้งหมดสองรอบค่ะรอบแรกที่หนูไปหนูไปตอนป
อืม
.หก ค่ะ
ครับ
แล้วเหมือนไปถ่ายรูปอะค่ะถ่ายไปถ่ายมาแล้วได้ยินเสียงแปลกๆอะค่ะก็คือเสียงของอะไรไม่รู้ว่าพี่มันตกลงมาดังปั้งคือมันดังแบบกระทบพื้นแบบดังปั้งแบบ
อืม อันนี้อันนี้คือตอนเช้าเลยเหรอ
ช่วงเย็นๆค่ะช่วงประมาณห้าโมงหกโมง
อืม อ๋อโพเพลโพเพลนะอ่ะแล้วไงต่อ
พอได้ยินเสียงอันนั้นปุ๊บก็คือแบบหนูกับพี่ก็คือมองหน้ากันอะจากที่พี่อะคือยิ้มยิ้มแบบแซวแซวหนูแบบว่ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเก็บขาหน่อยเก็บเอวหน่อยขมแมวอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอได้ยินเสียงนี้ปุ๊บก็คือแบบนิ่ง
อืมอืม แล้วเราได้ไปหาสาเหตุไหมว่ามันมาจากตรงไหนอะไรยังไง
ไม่ค่ะไม่เข้าไปเลยค่ะเพราะว่าหนูอะเป็นคนที่เจอเรื่องแบบนี้บ่อยก็จริงแต่คือไม่เคยชินเลยสักรอบอะค่ะแล้วพอได้ยินเสียงอันนี้ปุ๊บหนูอะเดินมาหาพี่ช้าๆแล้วก็จับมือพี่มองหน้ากันสองคนแล้วพี่ก็แบบว่าอืมคงมีคนอยู่ข้างในแหละไม่ต้องไปสนใจเขาคงแบบว่า
อืม เป็นคนพเนจรคนเล่ร่อนอะไรอย่างนี้เขาไม่พอใจหรือเปล่า
ใช่ใช่เขาเขา เขาก็คงคิดแบบนั้นเพราะว่าหนูก็เสียงดังพอตัวค่ะแล้วพอถ่ายไปถ่ายข้างนอกเสร็จแล้วคือพี่หนูอ่ะเขาบอกว่ามีอยู่ที่นึงมันสวยนะแต่ไม่รู้ว่าหนูจะกล้าถ่ายหรือเปล่าแล้วพี่ก็บอกว่าตรงบันไดทางที่ไปชั้นใต้ดินพอพี่เขาก็เดินนำพาเข้าไปข้างในอะค่ะแล้วหนูว่าเห็นคนนอนอยู่
เป็นคนเล่ร่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้เป็นคนค่ะเป็นคนเร่ร่อนแล้วพอหนูมองไปปุ๊บมันคือเป็นแอ่งน้ำอ่ะน้ำมันขังอยู่อะพี่แล้วมันมีบันไดเก่าๆแล้วหนูก็เลยแบบตรงนี้หรอพี่ก็เหมือนก็ถ่ายกันไปถ่ายกันมาสักพักหนูก็เหมือนอะไรดนใจไม่รู้มันเหมือนมันมีตังหงิดตังหงิดอยู่หางตาพี่แล้วพอหนูใช่แล้วพอหนูหันไปอ่ะหนูเห็นเหมือนแบบว่าเหมือนมีอะไรไม่รู้ว่าเหมือนอยู่ใต้น้ำอ่ะแล้วคือเหมือนเพิ่งลงไปตอนที่จังหวะหนูหันพอดีอะ
อ๋อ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  ครับ อ่าความรู้สึก เชี่ยเหมือนเห็นเห็นแบบบุ๊บลงไปในน้ำอะนะ
ใช่ใช่ใช่คือเหมือนแบบพี่ลองนึกภาพนะเหมือนเราเล่นน้ำอยู่แล้วเราแบบกำลังมองใครสักคนอยู่อะแล้วพอเขาหันกลับมาเราดำน้ำหนีอะ
หุย อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อเหมือนเหมือนเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งผุดลงไปในน้ำพอดีแต่ไม่เห็นว่าเป็นคนหรือเป็นสัตว์ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่พี่แล้วคือแบบเขาบอกว่าในน้ำนั้นอ่ะมีปลาหนูก็คิดว่าเป็นปลาใช่ไหมแล้วพอหนูก็แบบไม่ได้อะไรแล้วก็ถ่ายต่อสักพักได้ยินเสียงมันจ่อมแจมจอมแจมอ่ะเหมือนเราแบบค่อยๆคืบแบบค่อยๆว่ายน้ำอ่ะหนูก็หันเลยอะหันควับไปเลยอะสักพักอ่ะพอหนูหันไปปุ๊บใช่ไหมหนูว่าเห็นเป็นหน้าคนอ่ะพี่แต่เป็นแค่ครึ่งหน้าเหมือนแบบแค่ครึ่งหน้าเป็นแค่ลูกตาคือเขามองอ่ะแล้วใต้ตาเขาแดงๆอ่ะพี่
อ๋อฮะ เฮ้ย หุยโผล่มาจากน้ำเหรอ
แล้วคือแบบเขา ไม่โผล่คือเหมือนเขาจ้องหนูมาสักพักแล้วอ่ะ
โอ้ย
แล้วเขาก็ค่อยๆเหมือนค่อยๆคืบเข้ามาหาหนูอะแล้วหนูตกใจหนูก็ยกขาขึ้นใช่ไหมแล้วหนูก็แบบร้องไห้แบบตะโกนร้องอะแล้วพี่หนูว่าเฮ้ยเป็นไรเป็นไรเป็นไรแล้วสักพักอะหนูก็หันไปหาพี่แล้วหนูก็แบบจับมือพี่แล้วก็ยืนใช่ไหมแล้วพี่หนูเขาก็ส่องไฟไปแต่พี่หนูอะไม่เห็นเว้ยหนูยืนชี้อยู่แบบพี่ตรงนี้ตรงนี้คือหนูเห็นน่ะแล้วเขาก็เลยแบบ
อ๋อ คือเขาค้างอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วเขาก็เหมือนค่อยๆค่อยๆแบบโผล่หน้ามาแล้วเขาตอนที่โผล่หน้ามาหมดอ่ะคือเขายิ้มยิ้มแสยะยิ้มให้หนูอะพี่
โอ้ย
เขาก็แหยะยิ้มแล้วเขาก็แบบว่าฟันเขาเหมือนกับแบบพี่เคยเห็นฟันในซองบุหรี่ปะ
อ่าอ่า
มันจะเละๆเบี้ยวๆหน่อยเหลืองๆอ่ะมันประมาณนั้นเลยอะแล้วคางเขาอะเหมือนกรามเขาค่อยๆหลุดอ่ะค่อยๆหลุดแล้วปากเขาก็ค่อยอ้าอ้าอ้าแล้วเหมือนกับไอ้ช่วงที่เป็นปากล่างเขาทั้งหมดอ่ะลงไปน้ำดังจ่อมเลยอะ
อ่าฮะ อ่า โอ้ยมันเหมือนหนังผีมากเลยนะอันเนี้ย
ใช่ มันเหมือนมากแล้วซึ่งมันแปลกตรงที่ว่าหนูเห็นคนเดียวพี่หนูไม่เห็นแล้วหนูก็ร้องไห้กำเสื้อพี่คือร้องแบบกลับบ้านจะกลับบ้านหนูจะกลับบ้านแล้วสักพักคนเร่ร่อนเขาก็เหมือนปาอะไรไม่รู้ลงน้ำอ่ะแล้วเขาก็บอกว่ามึงอยู่ในส่วนของมึงไปคนเขาก็อยู่ส่วนของคนจะไปละลานกันทำไมเขาก็พูดอย่างนี้แล้วหนูก็หันกลับมามองในน้ำคือหนูไม่เห็นแล้วแล้วคนเร่ร่อนอ่ะเขาก็เดินมาหาพวกหนูแล้วเขาก็บอกว่ารีบกลับบ้านก่อนเข้าบ้านไปวัดให้พระพรมน้ำมนต์ให้แล้วก็ค่อยเข้าบ้านพอเข้าบ้านเสร็จให้เอาเสื้อผ้าไปซักให้หมดซักก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นเขาบอกกับหนูแบบนี้หนูไม่รู้เหมือนกันแต่หนูทำตามนะตอนที่หนูไปวัดอะหลวงตาทักขึ้นมาเลยพี่แบบว่า
อ่า อ๋อ ว่า
ไปทำอะไรมาล่ะทำไมถึงเขาตามมาอาฆาตขนาดนั้น
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
คือแบบเพิ่งเจอหน้ากันอะหนูก็นิ่งใช่ไหมหนูก็เลยแบบว่าทำอะไรมาล่ะคะคนเกิดมาก็ต้องมีกรรมติดตัวมาอยู่แล้วแล้วเขาก็แหละโยมก็พูดได้นี่เนาะคนที่เขาตามโยมมาน่ะเขาก็อยากพูดแบบโยมนะแต่ปากเขาหายไปตั้งครึ่งนึงแน่
อ๋อ โอ้ยยัดดู
พี่หลวงตาท่านพูดแบบเนี้ยแล้วคือหนูร้องไห้เลยอะแล้วหลวงตาก็แบบให้เข้าไปในตรงศาลาค่ะแล้วเขาให้
อ่าอ่า
ไปรอสักพักแล้วเขาก็กลับมาพร้อมน้ำมนต์สายสิญจน์พี่หนูคือปากหมามากหนูขอพูดตรงนี้ค่ะพี่หนูเขาพูดขึ้นมาว่าหลอกขายอะไรหรือเปล่า
อ่าอ่า
เพราะว่าที่วัดที่หนูไปอะคือเป็นวัดที่เหมือนกับเขาจะมีให้ขายพระพวก
สิ่งมงคล อ่า
ใช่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 เราคือหลวงตาได้ยินแล้วหลวงตาก็บอกว่าของพวกเนี้ยอาตมาไม่ได้จะเอามาขายแต่อาตมาจะให้เพราะสิ่งที่โยมพวกโยมเจออ่ะมันคือกรรมใหม่เขาน่าจะตามกลับมาแล้วสักพักอ่ะหลวงตาเขาก็ยื่นสายสิญจน์สีขาวจั๊วะเลยนะพี่ขอพูดก่อนว่าเป็นสีขาวจั๊วะเขาก็ยื่นใส่มือหนูหนูก็รับแล้วพี่หนูเขาก็ใส่ให้ก็พรมน้ำมนต์เรียบร้อยแล้วก็กำลังกลับบ้านสักพักอะหนูรู้สึกคันแขนที่ตรงใส่สายสิญจน์อะหนูก็เหมือนแบบว่าไม่ไหวอะพอถอดสายสิญจน์นั้นออกอะจากสีขาวอะมันเป็นสีดำไม่ไหม้เลยอะแล้วหนูเอามาดมอะพี่มันมีกลิ่นไหม้จริงๆอะ
อ๋อ อ่า อ่า เฮ้ย
แล้วพอแบบผ่านเรื่องนี้ไปได้สักปีหนึ่งพอหนูขึ้นมหนึ่งเพื่อนหนูอ่ะเขาบอกว่าอยากจะไปถ่ายรูปหนูก็เลยบอกว่าก็มีเยอะแยะแล้วก็แนะนำสถานที่ใหม่ๆที่เรารู้สึกว่าถ่ายแล้วมันโอเคมันสวย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงพี่พี่ขอถามก่อนแล้วเรื่องนั้นก็คือจบอยู่แค่นั้นเลยเหรอ
พอเราแนะนำไป มันจบอยู่แค่มีสายสิญจน์ดำๆอ่ะพี่อันหนูแล้ว
แล้วก็ไม่เจออีกเลย
หนูก็ไม่ไม่ไปที่นั่นอีกเลยอะค่ะ
อ๋อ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 
จนหนูขึ้นมหนึ่งมาแล้วเพื่อนหนูเขาก็อยากจะหาสถานที่สวยๆหนูก็แนะนำไปสักพักเขาก็ฟังหูไว้หูอะแล้วเขาก็เล่นโทรศัพท์ของเขาเหมือนเขาไปขุดเฟซหนูมั้งพี่แล้วเขาไปเจอรูปที่หนูเคยถ่ายที่ตึกนั้นอะแล้วหนูก็เลยบอกมึงจะไปจริงเหรอหนูถามย้ำแบบเนี้ยพี่แล้วเพื่อนก็บอกว่าจะมีอะไรกันนักกันหนาแค่ตึกร้างๆแล้วหนูก็เลยแบบอ่า
อืม
มึงอยากไป ได้เดี๋ยวกูพาไปแล้วพอพาไปถึงอ่ะหนูก็ถ่ายรูปกันใช่ไหมคะพอถ่ายรูปสักพักหนึ่งอ่ะแล้วมันก็มีเด็กวิ่งเล่นไปมาวิ่งเล่นไปมาแบบบางทีก็วิ่งเข้ากล้องบางทีก็วิ่งตัดหน้าวิ่งชนหนูชนของอะไรแบบเนี้ยหนูก็เห็นน้องเขาอ่ะวิ่งเข้าไปข้างในคือหนูเห็นกันแล้วแหละแต่หนูก็ไม่ได้อะไรสักพักพอหนูกำลังจะกลับแล้วแหละหนูก็ทักคุยกับเพื่อนว่าทำไมน้องพวกนั้นมันยังไม่ออกมากันเลยอะแล้วมันก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็มีหลายประตูไม่ใช่หรอเมื่อกี้มึงก็พูดอยู่ว่ามันมีก็หลายทางเข้าอะไรแบบเนี้ยแล้วหนูก็ตังหงิดตังหงิดใจอะพี่พอกำลังจะขึ้นรถแล้วอะได้ยินเสียงคนตะโกนอยู่ข้างในอะช่วยด้วยช่วยด้วยอย่างเงี้ย
ครับ อา ๆ ๆ ๆ แล้วไงต่อ?
แล้วหนูก็แบบหันกลับไปมองแล้วเพื่อนหนูก็หันกลับไปแล้วมันก็มองหน้ากันแล้วก็เหมือนแบบส่งสายตาแบบมึงได้ยินใช่ปะเออได้ยินเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยก็ไม่รู้อะไรดลใจเดินตามเข้าไปก็ส่องไฟหาให้ทั่วแล้วก็ไม่เจออะพี่แล้วเพื่อนหนูมันก็เหมือนจะเดินขึ้นไปตรงชั้นจะเดินขึ้นบันไดอ่ะเพราะคิดว่าเด็กอ่ะคงไปอยู่อีกชั้นแล้วหนูได้ยินเสียงแบบคนวิ่งเล่นอยู่ข้างนอกอ่ะหนูก็เลยเรียกเพื่อนว่าน้องออกไปแล้วแล้วเพื่อนมันก็บอกว่าเฮ้ยมึงถ้าน้องไปแล้วใครวิ่งเล่นอยู่ข้างบนนะ
ครับ เฮ้ย
แล้วหนูก็แบบนิ่งเพื่อนก็นิ่งสักพักอะพี่ได้ยินเสียงโซ่อะคืดแล้วหยุดแล้วก็คืดแล้วหยุดเพื่อนหนูมันก็นิ่งมันก็ก้าวขาไม่ออกขามันก็แข็ง
อืม
หนูก็เลยแบบวิ่งขึ้นไปหามันแล้วหนูกำลังจะแบบจับมือมันอะลงมาสักพักอะหนูได้ยินเสียงคืดยาวเลยพี่พร้อมกับเสียงแบบตึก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 คือมันเหมือนเหมือนแบบวิ่งอะเหมือนคนวิ่งอยู่อะแล้วหนูกับเพื่อนก็วิ่งเลยอะวิ่งวิ่งไม่คิดชีวิตอะออกกันมาขึ้นรถแล้วกลับเลยพอขึ้นรถมาปุ๊บเพื่อนหนูมันตะโกนอย่างแรกเลยพี่ว่าเชี่ยอะไรวะคือมันสะบัดออกมาเลยอะพอขี่ออกมาพ้นจากเขตตรงนั้น
อะฮะ
หนูก็เอามาคุยกันว่าเมื่อกี้เห็นอะไรแล้วมันก็บอกว่าข้างบนข้างบนหนูก็ถามว่าข้างบนอะไรมันบอกว่าข้างบนน่ะเห็นคนห้อยหัวลงมา
โอ้โฮ
แล้วมันก็แบบมึงเรื่องจริงปะเนี่ยแล้วมันบอกว่าจริงมึงไม่เห็นหรอห้อยหัวแลบลิ้นน่ะ
เฮ้ย
ก็เลยตัดสินใจที่จะว่าจะไปพรมน้ำมนต์กันด้วยกันทั้งคู่พอไปปุ๊บพี่เชื่อปะพระไม่ทักแต่ชีทักอะชีอะทักหนูว่าพวกหนูพาซ้อนสามเลยเหรอคือหนูขี่มอไซค์ไงแล้วหนูไปกันแค่สองคนอะแล้วเขาก็ทักว่าซ้อนสามอะ
อา เฮ้ย
แล้วเขาก็บอกว่าแหมเพื่อนที่นั่งข้างหลังน่ะกระโปรงจะโดนล้อแล้วนั่นระวังนะพวกหนู
โอ้โฮ เออ ๆ
แล้วหนูก็ไม่ได้พูดอะไรกันต่อบอกค่ะค่ะค่ะแล้วหนูก็แบบขี่ไปที่เอ่อศาลาหนูก็หาตามหาหลวงพ่อหรือใครก็ได้ที่ทำน้ำมนต์ให้พวกหนูแบบได้พรมอ่ะแล้วหนูก็ไม่เจอสักทีแล้วหนูก็เลยไปหาชีคนเดิมชีท่านก็บอกว่าเพื่อนเสื้อขาวคนนั้นไปไหนแล้วอ่ะหนูก็มองหน้ากันแล้วมองสีเสื้อตัวเองอะพี่คือวันนั้นหนูใส่สีดำกันไปทั้งคู่อะแล้วเสื้อขาวใครคือเสื้อขาวหนูก็แบบหนูก็คิดอยู่ในใจแล้วหนูก็เลยเล่าให้ชีคนนั้นฟังอะค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่ได้เล่าหมดอะค่ะเล่าแค่ว่าเราเออเจอผีหลอกแล้วคนที่มากับเราอะไม่ใช่เพื่อนเราแล้วเราจะมาหาพระที่จะพรมน้ำมนต์ชีท่านบอกว่าอ๋อพระตอนเนี้ยไม่อยู่หรอกไป
อืม
ทำกิจอะไรอยู่สักที่อะค่ะจำไม่ได้แล้วแล้วชีเขาก็เลยบอกว่าแนะนำวัดให้ไปหาพรมเอาเอง
อืมอืมอืม โอ้ยน่ากลัวว่ะแล้วแล้วสรุปสรุปเรื่องราวทั้งหมดนี่เราคิดว่าเป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้
คือสรุปอะตอนแรกหนูก็ไม่รู้หรอกจนก่อนที่หนูอะจะส่งเรื่องไปให้พี่แล้วหนูอะมาศึกษาว่าประวัติตึกแบทแมนเนี่ยมันคืออะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นแล้วหนูก็ไปถามย่าเพราะย่าหนูอะเคยอยู่แถวนั้นมาก่อนย่าก็เล่าให้ฟังว่ามันเป็นผับแล้วมันเกิดไฟไหม้เขาก็เล่าประวัติคร่าวๆมาหนูก็เลยไปดูคลิปที่เขาล่าท้าผีในนั้นนะคะแล้วเขาจะมีประวัติเหมือนย่อมาให้แล้วอะแล้วก็คือก็มีคนเล่นยาแล้วชั้นสามมีคนเสียชีวิตเพราะหัวใจวายจากการเล่นยาเกินขนาดและก็มีคนผู้หญิงโดนข่มขืนฆ่าข่มขืนในนั้นแล้วก็เสียชีวิตหนูคิดว่าผู้หญิงที่หนูเจออะอาจจะเป็นคนที่โดนข่มขืน
อือฮึ อ๋อ อืม
หนูรู้แค่นี้
อืมก็คือสรุปได้ว่าคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคนที่เสียชีวิตอยู่ในนั้นถูกไหม
ใช่ค่ะพี่แต่หนูไม่เข้าใจว่าทำไมถึงสายสิญจน์หนูดำได้เนี่ยแหละที่หนูยังหาไม่ได้
เอางี้ดีกว่าอันนี้อาจจะต้องฝากถามคนดูในรายการว่าแบบเอออาจอาจจะมีคนรู้ตามความเชื่อว่าแบบเออใส่แล้วใส่สีเปลี่ยนหรือหรืออาจจะเป็นเคล็ดความเชื่อด้านผีหรืออาจจะเป็นคนอะไรสักอย่างหรือเปล่าอะไรอันนี้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้หมิ่นหลวงตาหรืออะไรนะแต่ว่าคือเราก็ต้องมองทั้งสองทางทั้งเรื่องของความเชื่อแล้วก็ความเป็นจริงด้วยอ่ะเอางี้เดี๋ยวมันยังเหลืออีกสามเรื่องเราอาจจะต้องไปต่อ
ใช่พี่
อี พี หน้าแต่ว่า อี พี เนี้ยเอาเอาไว้แค่นี้ก่อนเพราะแค่เรื่องเดียวก็เดือดพอละเดี๋ยวเอาไว้ต่อ อี พี หน้า อี พี นี้ทิ้งไว้ก่อนโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าสัปดาห์หน้าเจอกันครับคุณผู้ชม
คือจะบอกว่าอีกสามเรื่องอ่ะมันเกิดแบบว่าดุพอตัวเลยนะ